สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้2 พี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศสดๆ เด้อพี่น้อง 9 โมงเศษๆ เนาะ ตอนเช้า อยู่หน้าบ้าน บ่อนที่น้ำเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านนี่แหละพี่น้อง เห็นดอกคูณแล้วก็คิดถึงบ้านทุกคนจ้า เพราะว่าใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ ดอกคูณก็บานเหลืองอ่อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย งามๆ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะพี่น้อง สวยๆ ไป จักว่าสิฮ้อนกว่านี้ก็ยังบ่ฮู้ มื้อนี้สิมีคนมากำจัดผึ้งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรออยู่เนาะพี่น้อง ถ้าเปิดประตูให้เขาเจ้า ยังบ่ทันละมา นัด 9 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ 9 โมงเศษๆ เนาะ ฮังผึ้งบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ พู้นเนาะ ตุดปูดอยู่เนาะ อยู่กกสุมสานะ เห็นบ่พี่น้อง ฮังนี่แหละ มื้อนั้นนะ ช่างมาตัดหญ้าเนาะ โดนรุมไปสองคนพี่น้องเอ้ย ก็เลยตัดหญ้าฮอดบ่แล้วซ้ำเนาะ เจ้านายก็เลยให้เขาเจ้ากลับไป แล้วก็หาคนมากำจัดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ ผ่านไปประมาณ 5 มื้อนี่แหละพี่น้อง 5-6 มื้อเนาะ เจ็บอยู่พี่น้อง คนตัดหญ้า ช่างตัดหญ้า ตัดหญ้าบ่แล้วซ้ำ เสียงดังหั้นนะพี่น้อง เสียงตัดหญ้าเขาเจ้ามันดังเนาะ ผึ้งก็เลยรุม ตัดหญ้าบ่แล้วจ้อย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิมาปราบด้วยวิธีใดเด้อพี่น้องเด้อ ผึ้งก็ฮังใหญ่ๆ เนาะ ก็เลยสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาเจ้าสิเอาหยังมากำจัดเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสิกำจัดด้วยวิธีใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งรอเปิดประตูให้เขาเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย คนที่สิมากำจัดผึ้งเนาะ หรือว่าผึ้ง ฮังใหญ่ๆ พี่น้อง น้ำคือสิหลาย เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เขาเจ้ายังบ่ทันละมาซ้ำพี่น้อง นัด 9 โมงครึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเอาหยังปราบเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าสิกำจัดแนวใด เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบใดเนาะ สิคืออยู่ทางบ้านเฮาบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สวยไปคือสิฮ้อนกว่านี้อยู่บ่จัก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนำกัน เขาเจ้าสิทำพิธียังไงเนาะ กำจัดผึ้ง
พี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้ามาแล้วเนาะ คนที่สิมากำจัดผึ้ง นี่จ้าทุกคน ตอนนี้รถกำจัดผึ้งมาแล้ว
<laughs>
สองคนนี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวรอดู
นี่
อันนี้คือ
ตัวอย่างไง
ตัวอย่าง
ไม่รู้การันตีว่ามันยังไงไงมันเป็นออร์แกนิกเป็นสมุนไพรอะไรพวกนี้ไงใช่ไหม
ค่ะ
เกิดเดี๋ยวแม่งไม่ไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะนัวกันสิ
โอ้รอดูรอดูพี่เขาจะ
ไม่ใช่แล้วมันจะต่อยคนแถวนี้อีกเลยซวยไง
ใช่ตายทีเดียวเลยพี่จ๋า
ทีเดียวแหละจบไปเลย
ตอนนี้กำลังทำอุปกรณ์
ใช่เออ
อันนี้คือ คนกำจัดผึ้ง
ใช่โดยนี่
โดยอันนี้
ควันส้ม
ควันส้มไล่ปลวกมดแมลงสาบ
เนี่ยสูตรสกัดธรรมชาติ
อันนี้บริษัทพี่ทำเปล่าคะ
เปล่าซื้อ
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนำกัน
ไม่อยากให้กินเพราะเราไม่รู้มันเป็นอะไรบ้างไง
จ้า ตอนนี้เราอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าย่านผึ้งมันกัด ฉีดอุ้ยแตกเลย อุ้ย
No. 这样其他在。
ป้า ปิดยา ป้าหั่งไง
ไปหมด
ป้า หั่งไงแห้ง ป้า
นี่ไม่กว่า
โอ้คนนั้นไม่เป็นในหนังเลย ตอนนี้กำลังทำการ จะเอารังผึ้งนะคะทุกคน แม่ผึ้งก็ไปเบิดแล้ว แม่ผึ้งไปเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง สังเกตเบิ่งแม่ผึ้งตาย นี่ ตายเต็มเลย ตายเต็มเลยนี่นี่ นี่พี่น้อง ตายเต็มสนามเลยเนาะนี่
ถึงจะได้
อ๋อ
ถ้าผึ้งไปไล่ตอน9 โมงโดนต่อยกันนัวแน่เพราะมันไม่ไปง่ายๆหรอก
อ๋อ ค่ะ
ถ้าผึ้งจะไปต้องไล่แต่10 โมงถึงเที่ยง
อ๋อ นี่พี่น้องห้างบักใหญ่เนี่ย ตอนนี้ไล่ผึ้งไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีบางส่วนอยู่ยังก่ออยู่ตรงนั้นอะ
อืม ก็บอกแล้วมันเป็นสมุนไพรก็อย่างเงี้ยแหละ
พี่แล้วมันไม่ตกลงมาเหรอนั่นอะ
อันไหนตกที่กำลังจะตัดนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ตัดเอาแต่ตัวรังผึ้งใช่ไหมคะ
ใช่เอารังผึ้งลงมา
อ๋อ
เนี่ยชื่ออะไรวะกุ้งวะคุณกุ้งเนี่ย
ไหนไหน
กุ้งเนี่ย เห็นไหม
อันนี้ไม่เคยเห็นนะ
ไม่รู้ว่าคุณกุ้งแล้วก็มีคนนึงติดต่อไม่รู้ชื่ออะไร อีกคนนึงโทรมาเมื่อวานเนี่ย
นี่เนี่ยตอนนี้ ค่ะ
เบอร์ไหนวะเบอร์เนี้ย เบอร์นี้ถ้าบอกเบอร์นี้รู้ไหม
หนูไม่รู้จ้า
เออไม่รู้ใครอ่ะน่าเป็นลูกน้องเขาอ่ะ
ค่ะใช่ใช่ โอ้เดี๋ยวดูนะว่ารังมันใหญ่ไหม
เดี๋ยวดิ
ลงมาแล้วจะเป็นยังไงหน้าตา
ผึ้งอะฉีดไม่ยากหรอกแต่เอารังลงเนี่ยแม่งยาก
อ๋อ
ในหัวน้ำผึ้งเยอะนั่นน่ะ
อ๋อ
ปลายกิ่งเห็นไหม
ค่ะ
เหลืองๆอ่อนๆนะน่ะหัวน้ำผึ้ง
เนาะ อ๋อ
โอ้มันบินมาตายเต็มเลย
ใช่ไง
ใช่
อันนี้คือ
โอ้ยถือว่าน้อย
ผู้อีหยังก่อนเนาะหัวหน้า
ผู้บงการ
ผู้บงการค้าผึ้ง
ผู้บงการ
<laughs> ค้าผึ้ง
เขาจ้างเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยจะตกแล้วตุย
รู้ไหมพี่เขาจ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
1,500
1,500
อ๋อราคา1,500นะคะทุกคน ตกแล้วยาย
ยกแย่กินมาได้เนาะ
ไม่กินหรอกเราก็อยากดูเฉยๆอุ้ย
กินค่ะกิน
แต่ว่าแม่ผึ้ง
กินในขวดอะพอละไอ้ตรงนี้มันเปรี้ยวมันฉีดลงไปมันเปรี้ยว
ไม่เอามีตรงนี้ก็เยอะแยะแล้วจ้ะ
ผึ้งยังตายเลยขวด
ฮะ1,500นะคะทุกคน
มันเป็นของหมัก
ค่าที่มาปราบผึ้ง1,500อุ้ยน้ำแบบ น้ำผึ้งเยอะมากเลยเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละน้ำผึ้ง
โอ้โห
นั่นคือหัวน้ำผึ้งนะ
ป้าโทษพี่น้องน้ำย่อยเยอะแยะอยู่
หน้าหัวน้ำผึ้ง
อุ้ยเบิ่ง
ดูเนี่ยก๊อกแตกแล้วดูก๊อกแตกอะ
โอ้โห อุ้ยสุดยอดเลย ป้าโถ
หัวน้ำผึ้งเห็นไหมน่ะ
หัวน้ำผึ้งเยอะมากเลยค่ะทุกคน
อยากกินอุ้ยร่วงเต็มเลยนะ
เนาะ นั่นได้ยังวะ อยากกินอยากกิน
เอาถังมาร่องไว้อุ้ยบนเลย
ก็ใช่ไงจ้ะ อุ้ยมา อือหือ น่าลิ้มลองมากเลยน้ำผึ้งเยิ้มๆ โอ้ยทุกคนจ้า พี่แล้วไม่พี่ไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายเพราะพี่ไม่ค่อยกินน้ำผึ้ง
ปรับ
ไม่งั้นจะให้เราทำไมอ่ะโอ้ให้พี่มาพี่ไม่อยากกิน
เป็น แค่ผู้ปราบใช่ไหม
ใช่
มีเยอะไหมพี่น้ำผึ้ง
เยอะ
เวลาไปทำแบบนี้
เรากินจนเบื่อแล้วมันกินมากไม่ได้ไงแต่แล้วเบาหวานกำเริบ
อ๋อ
กินหวานมากไม่ได้
อุ้ยดูนั่นอุ้ยเยิ้มๆเลยทุกคน
โอ้โห
ป๋าโถ
น้ำผึ้งเยอะเว้ย
น้ำผึ้งเยอะแห้ง
ช่วงนี้มันเยอะอยู่แล้วเพราะมันเป็นช่วงเดือนห้า
ตอนนี้ก
เพราะว่าเป็นช่วงเดือนห้า
็
เดือนห้าเขาเก็บน้ำผึ้ง
ปราบผึ้ง
มัน
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ช่วงเดือนเมษาเนี่ยเดือนสี่เดือนห้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้
แต่ว่าก็ยังมีแม่ผึ้งอยู่นะหันนะพี่น้องหักบ่หลายปานใด น้ำผึ้งหลายหลาย
อันนี้ใหญ่กว่าไม่เท่ากัน
ก็จะเอาใส่ถุงสีดำไว้เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าก็จะสิเอาไป กินหรือว่าสิเอาไปถิ่มเนาะ
พอกัน
นะถุงบักใหญ่ๆนะพี่น้องเอ้ย น้ำผึ้งเยิ้มๆ
เข้าหลบแดดก่อนมาดามหลบแดดก่อน มันร้อน
น้ำผึ้งยังมีอยู่
ยังมีอยู่ต้องระวังไงเข้าไปเมื่อกี้มันบิ่นมาใส่หลังผมตับเลย
พี่โดนก็ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ เป็นเนวเจ็บเลย
<laughs> หนังเฮ้ยหนังยัง
จะบอกหนังด้านหนังเหนียว
<laughs> หนังยังเหนียวอยู่ อุ้ยน้ำเพิ่งเมื่อกี้เยิ้มๆเลยน่ะ
ยอดแล้วนะ
ใช่ แต่พูดถึงกินแป๊บเดียวกินนิดเดียวก็ เลี่ยนแล้ว
ตัวดามเหรอ
พี่ในติดในกำแพงน่ะ พี่เสื้อขาวที่ติดอยู่ในกำแพงชิ้นหนึ่งไง
กำแพงนี่บนรั้วมีเขาตัดไฟแล้วพี่
เออ
เขาตัดไฟแล้ว
เสร็จแล้วจ้า ราคา1,500 บาทนะพี่น้องจ้างเขาจะมากำจัดผึ้ง โอ้โห ต้องเหยียบแล้วเนาะ เราได้หงทองแล้ว
นี่
ที่เขาให้เนี่ย
ได้แบนหนึ่งโหใสแจ๋วเลย
แบนหนึ่ง
รังนี้เหลืองอลามเลย
เอ๊ะทางนี้ไม่ให้เห็นทางนู้นเออ
นี่ รังเหลืองอลามเลยไอ้นี่รังแก่แล้ว
อ๋อ
ไอ้นี่รังเหลืองเลย
มาลองชิมเบิ่งไง
รังเหลืองเลยนิ้วจิ้มดิเทมาเทมา
โอ้จิ้มก็พอแล้ว
มันจะเปรี้ยวนะเกสรอยู่ข้างบนน่ะ
เกสรน้ำเกสรน้ำอยู่ข้างบนแต่น้ำมันอยู่ข้าง
เกสรอยู่ข้างบนมันจะเปรี้ยวพวกเกสรอยู่ข้างบนมันจะเปรี้ยวเนี่ยส้มๆเนี่ยเกสรมันเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวไหม
5794ทะเบียนรถตอนนี้ก็ ปลาพึ่งแล้วแล้วเนาะพี่น้องมันก็สิกลับแล้ว
โทรตามเบอร์นั้นแหละ
มีเบอร์โทรให้ด้วย เสร็จแล้วเนาะพี่เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอบคุณนะ
ปิดบ้าน
จ้าขอบคุณค่ะ